เดี๋ยวขวาครับ โอ้ยลุงลุงลุง
ลุงลุงลุงโค้งลุงลุงโค้ง
ไม่ได้ชนไม่ได้ชน
พาไปตรงพาไปตรงพาไปตรง
พาไม่ตรงครับพาไม่ได้คุณคุณนะ
ไปไหนอะ
อ้วก
ไปทางไหนกันแน่เออว่าไม่ตรง
อ้วกอ้วก
ขวา
ขวาคนซ้ายคน
ตรงเบียร์พาไม่ตรง
รถลุงลากไม้พอไกลๆมันล่องหนอ่ะ
อย่างนี้แหละรถประมูลอย่างนี้แหละ
อยู่เขาขี่
รถประมูลอ๋อมันมีความพิเศษใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่มันถูก
ซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้าย
เขาขี่ไม้กวาดอยู่นะ
ไม่ผมคิดว่าตอนแรกกราฟิกผมไม่ดีไง
กราฟิกไม่ดีเปล่า
เดี๋ยวอ่ะเขาเป็นกันทุกคนอ่ะ
การ์ดจอไม่แรงแค่รู้
ใช่
การ์ดจอไม่แรง
ผมก็ถ่ายคลิปเดี๋ยวไม่ติดลุงนะ
อ๋อไม่ดีการ์ดจอตอนเนี้ย
การ์ดจอแม่งไปหมื่นกว่าบาทแหละ ลุงผิดเลนลุงผิดเลน
เออกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เดี๋ยวก็โดนหาม
หลงอีกแล้ว
เจอ
กลับมาที่เดิมเลยเนี่ย
ไปทางไหน
ขวาครับขวา
ที่เดิม กลับมาที่เดิม
ก็ที่เดิมเลยเฮ้ยเดี๋ยวนั้นปะวะ
เฮ้ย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 
เด็กแว้นเด็กแว้นลุงเด็กแว้น
ตามดิตามดิ
ไอ้ยังอย่าเพิ่งตามอย่าเพิ่งตามอย่าเพิ่งตามเราจะไม่ตาม
ข้างหน้าไงข้างหน้า
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราจะไม่ตามเราจะไม่ตาม
เร็ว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 
เราขับผ่านก่อนใช่ไหมลุง
เราขับผ่าน
ขับผ่านก่อนใช่ไหม
ขับผ่าน
เราขับผ่านไปเฉยก่อน
ขบวนเว้ยขบวนขบวน
ขับช้าๆขับช้าๆเลย
ไปดิเฮ้ย
เฮ้ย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 ไปขับรถปวดเดี๋ยววะเฮ้ย
เฮ้ย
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 ไว้ขับรถกันงี้วะเฮ้ย
เฮ้ยมึงขับรถอะไรวะเนี่ย
รถรถรถฮาร์เลย์จะสู้รถฮอวะ
เฮ้ย
เหม็นเหม็นเหม็น
เฮ้ยไปขับรถงี้วะ
เหม็นควันครับเหม็นควันครับเหม็นควัน
ขับรถเป็นปะวะ
เฮ้ย
เหม็นควันครับเหม็นควันยังครับ
ขบูครับขบู
เหม็นเหม็นควันครับเหม็นควัน
เหม็นมากเลย
เหม็นกลิ่นทูทีครับ
เอาลงอ่ะ
เฮ้ยทำไมทำไมทำไมขับรถอย่างงี้วะกวดดิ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 
กดกดดิ
เล่นเล่นเล่นเลยเหรอ
มันเอามันเอามันเอามัน
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาไหมเอาไหม
เอาเลยมันเอาแล้วมัน
เนี่ย
มาดิ
แงนแงนแงน
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหลุง
ไอ้คันไอ้โอคอนเนอร์ตีกู ไอ้โอคอนเนอร์ตีกู มึงปล่อยให้หัวหน้ามึงตายได้ยังไง โอ้ยตีพวกกันเองทั้งส่วนใหญ่ละกูว่านะ
แจ๋ว
เด็กคน
<laughs> ตีโดนพวกกันเอง พวกเด็กแว้นพวกนี้ เรียบร้อย
เทวดาตัวน้อยได้เล่นนะ
เทวดาตัวน้อยมาขี่แดดกันเต็มเลยอ่ะคิดดูดิ ได้ไงมาชุบกันไง เราไม่มีกล่องชุบ ใช่ไหม มันมีชุบไง เราไม่มีกล่องชุบ ส่วนใหญ่มีแก้ดิมันต้องแก้อยู่แล้ว ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่แม่งจะ
เฮ้ย
ส่วนใหญ่ตีกันเองอ่ะ เออเออ
หลงรักกลิ่นควันและครับน้ำมันที่บ้วนมือ ว้า ว้า
ไอ้สัตว์กวนตีนไอ้เหี้ยนี่มึงเจอกู โอ้ยมันเอาหมอใส่มาหยามหน้าฮาเล่เรา ตัวใหญ่ตีกันเองซะเยอะกูหลับพ้อยโอเนอร์เลยจริง
รถ
เอาเอาไงไม่บอก
รถยนต์อย่าวางมอเตอร์ไซค์นะรถยนต์อ่ะ
ไม่เอาเนี่ยไม่เอาเนี่ย
นี่เรา
บอกนะเอาดิดิ งั้นงั้นงั้น
เอาดิ
เฮ้ยเราหาพวกแล้วก็ดีหาพวกแล้วก็
เฮ้ยมีมีล้มแล้วมีล้ม เดียวดิ มีล้ม
คนทีละคน
เอ้ยเร็วเร็วเร็วโหตรงตรงข้างหลังเยอะข้างหลังเยอะ
ลุง โอ้ยลุงโทษโทษโทษ
พี่โอพี่โอ
อุ้ย
แตกสี่แตกสี่แตกสี่
ตายตาย
ขโมยรถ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  ขโมยรถขโมยรถไปคนที่ไม่มีรถมาขโมยไป
ทำไมอ่ะทำไมตายกันหมดอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมตายกันหมดอ่ะ สวยโดนลุมอ่ะ
มันชนไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ชนไม่ได้ชนไม่ได้
เฮ้ยครับ
ชนไม่ได้แล้ว
เฮ้ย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 
ห้ามบัมห้ามบัม
โอ้โหชนกูกระเด็นเลย
คนละแก๊งนะมันคนละแก๊งกัน อันนั้นแก๊งโอโอเอซิส เฮ้ยเอามา
ลุงอยู่ไหนวะมี ใครไปส่งกูข้างหลังอะแล้วกูสอบแล้วลุงแล้วก็ขี่
แล้วจอดจอดรถมึงก็ล็อกรถมั่ง
ไอ้โทนี่ไปล็อกรถมึงดิ
โอ้โหเหี้ยดูแก๊งเขาดิโคตรเยอะอะดูแก๊งเราดิ
เยอะ
ก็ไอ้เหี้ยก็แค่ตาย
บินเต็มตัวดิแล้ว
บินเต็มตัว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แก๊งมีตังค์เว้ย
เก้าคนเรามีกี่คน
เมื่อกี้ยังจะเอาเขาแปดบาทอยู่เลย
เปิดแล้ว
เอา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 
เอา
เอาดิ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 รออะไรอ่ะ
ผมว่าค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปอยู่เนินต่ำนะอยู่เนินสูงไว้
ค่อยๆค่อย
ได้ถอยถอย
ดูก่อนดูก่อนอย่าไปอย่าวิ่งเข้าไปอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่กลางถนนเนี่ย
ตามลุงตามลุงตามลุง
รถลุงไหนรถรถลุงอยู่ไหนกูจะขับหนีไหม
ลุงอยู่ไหนวะไม่เห็นวะ
ลุงวิ่งไปล็อก
อยู่ตรงฮา
ลุงวิ่งไปล็อกรถลุงก่อน
อยู่ตรงมัดแตงอยู่ตรงมัดแตง
ลุงลุงรักไหมวิ่งไปใกล้รถแล้วล็อกก่อนรถลุงอ่ะ
ลุง
ทีหลังมันขึ้นไม่ได้ทีหลังมันขึ้นไม่ได้
ไม่ใช่อะไรหรอกโดนตีวิ่งเข้าไป
ไอ้เหี้ยไม่มีไม้ทุกคนเลยแล้วกูจะสู้ยังไงวะน่ะ
อะไรล่ะมึงต้องวิ่งเข้าไปใส่ดิ
รถรถมันอ่ะรถมันอ่ะ
กูรู้ว่าใช้แล้ว
ลุงรักไหมวิ่งไปใกล้ใกล้ฮาร์เลย์ลุงก่อนแล้วก็ล็อกรถ
อย่าอย่าอยู่อยู่เนินเราแพ้อยู่มันอยู่เนินเราแพ้
ดันมาดันมา
มันอยู่เนินเราแพ้
แต่ไม่เห็น
ออกขวา
โดนนะเราโดนนะเราโดน
ออกขวาครับออกขวา
ขอแค่ขอแค่
เนี่ย
ล็อกรถได้อ่ะ
ขวา
มาตรงฟูเรีย ลากไม้มาตรงฟูเรียใกล้ๆฟูเรียเนี่ยมา
ผมต้องไปป๊อกให้มันตายทีนึงอ่ะ
อันนี้
บ้องบ้องลุงรักไม้ให้ไปใกล้ใกล้ใกล้รถแกอ่ะ
ลุงไอเดอร์
ใครโดนอ่ะ
กระจายแล้วกระจาย
เฮ้ยลุงไอเดอร์โดน
เฮ้ยเหี้ย
เขาคนเดียวเขาคนเดียว
เลยอ่ะ
กันนะ
สัตว์ไอสัตว์หัวลิงเดี๋ยวกูเอง
ทีหนึ่งทีหนึ่งไอ้ยัง
คุงยาท็อกซิก
คุงอย่าด่านะเขาห้ามด่า
สวัสดีครับสลา
เฮ้ยมันชุบยาวอ่ะ
เอ้า ตายได้ไงวะน่ะ เหี้ยของเสียเปรียบอ่ะจริง ของเสียเปรียบ อยู่ดีแม่งมีอาวุธกันเฉยเลยเต็มไปหมดเลย <laughs> ตีเบื่อ คนเขาเยอะกว่าครับเราต้องทำใจฮะคนเขาเยอะกว่า
ไอไอไอหัวลิงเนี่ย
เทวเทวดาเทวดาตัวน้อย
กี่นาที
หมดกี่นาที
สี่ห้า
ลากไม้ลากไม้เลยกี่นาที
เฮ้ยมาแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันถึงเวลายังเฮ้ย
ยังยังไม่
โอ้โหกี่คนครับเนี่ย หนึ่งสอง
เยอะเลยเนี่ยเฮ้ยบอกพี่ชายใช่ไหมมีชุดด้วย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดคนวะสิบเอ็ดคน
สิบเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเก็บช็อตเด็ดเอาไว้ให้
พี่แจ็คพี่โอพี่ออมซ้าย เดี๋ยวเราออมออมซ้าย
แล้วเอาแล้ว
ลุง
เสือบุก
ลุงลุงลากไม้อย่าอย่าพึ่งลุงลากไม้อย่าพึ่งให้ให้คนที่เขาไม่ได้เพ่งเล็งไว้เข้าไปก่อน ลุงเชื่อผมดิ
เดี๋ยวให้มันนิ่งขยับไปไหน
ไม่เสียสละชัยชนะก็ไม่เกิดใช่ป่ะ
มัดอะมัดอะมัดอะ
ได้ไง
อย่าเดินตรงอย่าเดินตรงอย่าเดินตรง
แล้วฟังมา
เดินตรงโดนขี้อย่าเดิน
มัดอะมัดอะเดินเข้าไปเพราะมันเร็วกว่าอยู่แล้ว
จับกลุ่มไว้จับ
ลุยก่อนลุยลุยก่อนลุย
จับกลุ่มจับกลุ่ม
จับคนจับคนจับคน
เฮ้ย
ตามเขาอ่ะเขาออกซ้ายแล้วก็ซ้าย
มันก็ไม่กล้ามันก็ดิว่า
เขาเขาก็ใจออกเห็นไหม
ไม่ต้องอ้อม
อย่าเพิ่ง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 
เราต้องเรียนรู้เขาเราต้องเรียนรู้เขา
ใช่ใช่
เรียนรู้เขาลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเว้ย
พอเราสอน
เราวิ่งเราวิ่งวิ่ง
ไปอยากขายละครหรออีกแล้วอ่ะ
ขอละสอน
วิ่งวิ่งเข้าใส่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน
ขอสอเช็คบองด้วย
ดูเพื่อนด้วยเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เจอพลังเอส
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอาแม่แล้ว
เฮ้ยระวังระวังระวังหมัดอะใครมีหมัดเข้าไปเลยหมัดมันเร็วกว่าไม่โดนคีแน่นอน
เฮ้ยลงเอาแล้วเฮ้ย
อย่าเข้าหม้ออย่าเข้าหม้อ
เฮ้ยเฮ้ยใครอะ
ที่ตรงนี้ตรงนี้มา
เลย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 
รับรับรับพ่อพ่อพ่อ
เฮ้ยโดนโดนโดน
ล่วงเรื่องหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ตัดให้ตัดให้ครับตัดให้ครับพี่ไฟ
พี่แจ็คพี่แจ็ค
อุ้ยเฮ้ยกูโดนอีกแล้ว
พับหน้าจอเป็นปะพับหน้าจออื่นแล้วก็ มันจะคล้ายๆเหมือนเกม
ได้ค่ะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ได้ไม่ได้ว่ะไม่ได้
เปิดแล้วนะครับ
มา
แล้วแล้ว
ขยับถอย
เปิดเอา
ลงลงไปลงลงลง
เอาทีตัว
ให้มันมาให้มันมาลงมันอยู่ในพุ่มนะ เอ้ยเอ้ยคนไม่มีคนไม่มีหมัดเอ้ยคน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 ไม่มีไม่มีอาวุธไปล่อไปล่อคนนึงไปล่อให้มันตีเออไปไปไปใส่ใส่ใส่
ตาย
ไม่ลง
ยังตาย
จัดเลยไม่ลง
เย็นครับแค่นั้นแหละมาดิ
โอ้โหอย่างแหลกอ่ะ
ไอ้ระวังระวัง
มือเปล่าให้พี่ผมสิ มาแม่กันไอ้ลูก
เองโดนกันเอง
ไอ้
ถอย
ตาย
ผมมาแล้ว
โอ้อยากแหลกว่ะเล่นไม่ได้อะ เล่นไม่ได้แหลกเล่นไม่ได้เลย
มาดิตาย
แหลกเล่นไม่ได้เลยอ่ะ